ระวังกล้องด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่เขาปาอาจจะโดนได้
น้องๆครับลูกบอลโดนกล้องพี่ไม่รับผิดชอบนะ
จ้าไม่จ่ายนะคะ
ถอยออกไปอีก ถอยสิ
โหตัวจริงอ่ะพร้อมนะคะ
ว้าว
ว้ายข้างหลังโดนเต็มๆเลยจ้า
คุณพี่คะ ขอให้เล็งก่อนเล็งก็ค่อยปาเล็งก่อน หนึ่ง
สู้ๆนะ
สอง
เอ้ยเสียใจด้วยนะลูก
สำหรับท่านต่อไปนะคะท่านต่อไปนี่เป็นตัวแทนชิงแชมป์
ไปเลยค่ะ เอ้
แห่งชาตินะคะ
ย เอ้ยหัวฟูนะโดนทุกลูกเลย
เอาแล้วเอาแล้วตัวจริงมาแล้ว
โอ้ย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  ไปเลยไปเลย
พี่ว่าต้องอีกสักรอบแล้วล่ะเป็นได้ไหมแบบนี้
นั่นน่ะสิ เอ้
มันต้องยังไม่โดนมันต้องยังโดนมันต้องอีกนิดนึงมาอีกสักคนมาแล้วมา
ย ต่อไปต่อไปต่อไป แม่นๆนะคะแม่นๆ
คชาเตรียมใจยังครับ
เอ้ย ไล่สุดฤทธิ์ไป
เอาละเอาละ เอาแล้วล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาละ
เฮ้ย อันนี้โคตรเสียวเลยไอ้จึ๊กจึ๊กจึ๊กเนี่ย
เอาละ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 เดี๋ยวเพิ่งไปเพิ่งไปเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป รู้สึกยังไงบ้างคะมันริบหรี่เหลือเกิน
พี่ตีรอดแล้วค่ะ
พี่ตีรอดแล้ว
โอ้โห พี่ทีนี้ใส่ใหญ่เลย มาหนักๆเลยนะจ๊ะ
มาหนึ่งสองปัง แม่เจ้า
โอ้ยสงสารคนนู้นจังเลย
พี่คะ
มิ้นครับท่าทางเขาจะไม่ใช่อยากปาคชานะคะ
ยังไงกันเนี่ยเอาสักไกลเชียว
เอ้ยมีไหมคะ โอ้ยมีคนต่อเต็มเลยอะกระชา น้องเอ้ย
คชาพี่ว่าเดี๋ยวรอก่อนละกันเพราะมีคนรอเยอะ
พร้อมนะ ไปเลย
แม่จอมกลึงลูกบอลซะยังอะ คุณพี่ปลุกเสกด้วยเลยไหมคะ
หน้าตามั่นใจมาก
กะโดนแน่ๆกะโดน เพราะตอนนี้เราจำหน่ายคูปองไปประมาณ20 คนค่ะ
อันนี้แนะนำว่า เพราะว่า
ใช่ หน้าหวานๆแบบนี้โดนหนักมาก
เนื่องจากว่าพี่ๆที่เขายังอยากจะปาคชาอยู่มีอยู่เยอะมากด้วยนะคชายังไม่ต้องไปไหนลูกเดี๋ยวขึ้นแล้วลั่นเลย
โดนเข้าไปเต็มๆค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับ
ถอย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 
คชาเป็นไงบ้างครับประสบการณ์
เดี๋ยวมันก็คงเจ็บและชินไปเอง
โอ้ยจะตกสัก อีกกี่รอบเนี่ย
นานไง
พร้อมนะ
พี่ว่าโฟมเราอาจจะน่าเบื่อแล้วค่ะเราเปลี่ยนเป็นน้ำไหมคะ
ต่อสายเป๊ปซี่มาจากแม็กเลยดีกว่า พร้อมนะจ๊ะ ไปเลยค่ะดูจ้องหน้าเขาก่อน แว่นแตกมาข้างหลัง
ด้านหลังระวังด้วยนะคะ
ด้านหลังระวังนะหลบหลบนิดนึงนะลูกหลบนิดนึงไม่มีประกันให้นะคะไม่มีค่ารักษาด้วย อันนี้น่ากลัวมาก ต้องปาให้โดนลูกหัวใจ มีรางวัลพิเศษจะหมดแล้วยัง
ไหมอีกไหมอีกไหม
เลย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  สู้ๆนะคะ
มาไหมมาไหมมาไหม
และนอกจากนี้ใครอยากปาใคร request ได้นะคะถังว่างค่ะ
ป้า
โอ้ยโดดเต็มๆลูก
อ่ะ นอกจากคชาแล้วแฟนคลับต้นยังไงไม่อยากเห็นต้นร่วงไง ต้นอยากร่วงไหมลูก
ได้หมดโยนโดนรอบ
แฟนคลับต้นอยู่ไหนช่วยบ้างช่วยบ้าง ใครมีบอลยกมือขึ้นคชาบอก
ใครคชา อีก4 คน
1 2 3 4 5เฮ้ยคชาตอมตกรอบสองต่อคิวแค่นี้เองเหรอ
ดีมีอีกไหมอ่ะ
ไปแลกมาอีกแล้วไปแลกมาอีก
รายได้ทำบุญด้วยนะเงินสดก็จ่ายได้เรารับค่ะ พร้อมนะ เอาละจ้าโอ้ยเบาขนาดนี้
โอ้ยถ้าขยันขนาดนี้
เขาตั้งใจทำบุญเขาไม่แกล้งเขาไม่แกล้ง
แต่คนอื่นนี่รอดูเลยนะคชาล่วงอีกรอบ
คือทุกคนสงสารมากแต่พอตกปุ๊บถ่ายรูปกันใหญ่เลย เหมือนปลาตกน้ำยังไงก็ไม่รู้
มีอีกไหม
อากาศก็ไม่หนาวแต่น้องสั่นเลยนะคะตอนนี้ ทำไมคะ
สองลูกสุดท้ายแล้ว
จ้า
คชาไม่ตกมีคนประนามแน่ๆเด็ก อ้าวเหรอก็
เฮ้ย มีน้องกระชายอีกคนหนึ่ง พร้อมไหมพร้อมไหม อีก2 คนนะเฮ้ยทำไมมาเยอะอะ พร้อมนะไปเลย
พอ
โอ้ย ดูทุกคนรักคชามากนะจ๊ะถ่ายรูปเหมือนอะไรตกน้ำเลยปลาน้อยตกน้ำอะไรแบบนี้เป็ดตกน้ำ สองคนสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับน้องคชา
น้องเจ็บใช่ป่ะเจ็บไหมคะ
คชาเจ็บนะ
คชาเจ็บอยากปาคนอื่นแทนไหมคะ
เป็นไงบ้างลูก
ตังค์มายังทำบุญ
อยากปาคนอื่นแทนไหมคะ
อยากปาคนอื่นไหมอ่ะ
ปาพี่ก้องไหมพี่ก้องปาพี่ก้องAR ของเราไหม